สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า มาพบกับช่องพังพนารายนะคะ คุณแม่ไข่มุกก็ ถึงเวลามากินหญ้านะคะ เดินออกกำลังกายมากินหญ้านะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ คุณแม่จ้า อากาศดีมากเลยค่ะ ท้องฟ้าก็ มืด ฝนจะตกนะคะ ก็รีบพาแม่ไข่มุกนะคะมา ค่ะมากินหญ้านะคะ คุณแม่จ้า หญ้าก็สวยมากเลยค่ะ ไหนเออ ตุเอตุเอตุเอ กินตรงนี้ก็อิ่มแล้ว โอ้หญ้าสวยมากเลย หญ้ากำลังขึ้นค่ะ คุณแม่ฝนตกค่ะ ตกทุกวันเลยนะคะ ตกทั้งวันตกทั้งคืนนะคะ ก็พาแม่ไข่มุกเดินนะคะ เดินก็มาถึงจุดที่ป่าหญ้านะคะ หญ้านิวเปียนะคะ กินอย่างอร่อยอร่อยเลย ตาตาเลี้ยงดีค่ะ คุณแม่ ตาเลี้ยงแม่ไข่มุกนะคะ ดีอ้วนกลมปึ๊กเลยค่ะ ตาไม่ให้อดหญ้านะคะ ตอนเช้าตาก็ไปเกี่ยวหญ้าตั้งแต่เช้ามืดนะคะหนึ่งเที่ยวนะคะ ก็ตอนค่ำก็ไปอีกหนึ่งเที่ยวนะคะ มาให้ค่ะน้องพนารายเป็นหญ้าใบข้าวนะคะ ค่ะมีเวลาตาก็ขี่มากินหญ้านะคะ คุณแม่จ้า ก็ขี่มากินหญ้าให้อิ่มแล้วก็เอาไปไปมัด ก็เอาไปข้าวร่มนะคะ อู้อู้อู้ กินอย่างอร่อยอร่อยเลย โอ้ดูแม่ไข่มุกกินน่าอร่อยน่าอร่อยค่ะคุณแม่จ้า กินแป๊บเดียวก็อิ่มแล้ว รีบกินรีบกิน จะได้ข้าวร่ม ฝนจะมาแล้ว อิ่มแล้วหรือ เดินไปอ้อมไป เดินไปทางไหนเดินไปทางสลิงบอก ชอบกินเครือ ไม่ไข่มุก กินเครือกินต้นขนาย เปลี่ยนอาหารค่ะคุณแม่ให้เขาอ่าออกมาเดินนะคะออกมาเลือกกินนะคะ อาหารที่เขาชอบหญ้าแบบไหนก็ให้เขาเลือกเอาค่ะคุณแม่จ้าเลือกกินนะคะ ไปไหนอีก หญ้ากำลังขึ้นค่ะคุณแม่จ้าหญ้าสวยๆกำลังขึ้น อร่อยพอดีเลยกำลังหวาน อวบๆแน่แน่โอ้โหน่าอร่อยน่าอร่อยมากเลยค่ะคุณแม่จ๋าหญ้าสวยมากๆเลย กินให้ถูกใจกินให้จะใจเลย เลือกกินเลยค่ะมีหญ้าเยอะอย่างนี้แหละค่ะถ้าหญ้าเยอะจะเลือกกินค่ะ อ่ะหญ้าอ่อนๆรีบกินลูกรีบกิน เลือกกินตามใจเลยแม่ไข่มุกอยากจะกินแบบไหนเลือกเอาเลยหญ้าสวยๆทั้งนั้น ก็ฝากคุณแม่ด้วยนะคะฝากคุณแม่ทุกๆท่านนะคะช่องพังพันนารายนะคะคุณแม่จ๋า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพังพันนารายของเราด้วยนะคะ อ่าน้องก็มีช่องเล็กๆค่ะสองตายายก็ดูแลน้องสองเชือกค่ะน้องพนารายก็อายุ อ่าได้สองปีสิบเดือนแล้วคุณแม่จ๋า นี่ก็เป็นแม่ไข่มุกค่ะเป็นแม่ของน้องพังพนารายนะคะก็ วันนี้ก็ได้เวลานะได้โอกาสนะคะพามาเดินกินหญ้านะคะ เดินออกกำลังกายก็มาถึงป่าหญ้าก็กินหญ้านะคะก็กินให้อิ่มนะคะ อิ่มแล้วก็จะ พาไปเข้าร่มนะคะคุณแม่จ๋า บรรยากาศวันนี้ก็นะคะ ก็จะคิดว่าจะเย็นนะคะก็ฝนตกนะคะฝนรินรินนะคะฝนพรำพรำมานะคะคุณแม่จ๋า ค่ะ นี่เลยค่ะแม่ไข่มุกถ้ามีหญ้าเยอะจะเลือกค่ะจะจะเลือกหญ้านะคะ กินไปเรื่อยนะคะกินตามใจตามสบายเลยค่ะคุณแม่จ๋า ฝากแม่ไข่มุกด้วยนะคะ ค่ะสองตายายก็ดูแลนะคะดูแล สองแม่ลูกค่ะตกงานอยู่ที่ เขาชีจันนะคะคุณแม่จ๋าแคมป์แอดเวนเจอร์นะคะอำเภอสัตหีบค่ะคุณแม่จ๋าจังหวัดชลบุรีนะคะคุณแม่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะคุณแม่จ๋ากดติดตามนะคะให้กับพังพันนารายค่ะกับแม่ไข่มุกของเราด้วยค่ะ แม่ไข่มุกก็ <laughs> ไปแล้วพาตามุดป่านะคะก็มีหญ้าเยอะก็อย่างนี้แหละค่ะ เลือกกินตามใจเลยนะคะคุณแม่จ๋าเออทานอร่อยอร่อยมากนะคะทานไม่นานหรอกค่ะก็อิ่มแล้วนะคะเพราะว่า กินคำใหญ่ๆนะคะออกมากินอย่างนี้จะกินได้ไวนะคะคุณแม่จ๋า ถ้าอิ่มแล้วก็จะพากลับนะคะคุณแม่จ๋ากลับที่พักนะคะก็ฝากด้วยนะคะคุณแม่จ๋า ตา มาเร็วแม่ไข่มุกมาลูกมาสาวสวยมาเร็วไข่มุกเอ้ยมาไปหาน้องพนาลายมา มาลูกมา กลับไปหาน้องเร็วน้องจะรออยู่เร็วเร็ว มาลูกมา เราจะไปทางไหน อ๋อออกกำลังกายไปฝั่งนู้นโอตาว่าจะพาเดินไปทางไหนตา เดี๋ยวยายตามไป ตามไปดูคนสวยนะคะ สาวลูกหนึ่งนะคะคุณแม่จ๋า สาวลูกหนึ่งค่ะ โอ้กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะสาวลูกหนึ่งนะคะคุณแม่จ๋า ค่ะฝั่งทางมองเห็นก็เป็นเขาชีจันนะคะแม่จ๋าเป็นภูเขาเขาชีจันนะคะบรรยากาศนะคะวิวสวยมากเลยค่ะคุณแม่จ๋า ค่ะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สับตะไคร้ให้กับพังพันารายด้วยนะคะคุณแม่จ๋า ก็จะพาเดินนะคะเดินไปเรื่อยๆนะคะ กินหญ้าไปด้วยนะคะ ตาเอามะละกอให้ยายได้ไหม ตาเก็บมะละกอให้ยายด้วย อ่ะเก็บมะละกอไปทำเอาได้ไหมตา ถึงไหมตา ซับให้ติดนะซับให้ติดเลย เออ <laughs> ตาเก็บมะละกอ ตกตรงไหนล่ะตา เอาอีกลูกหนึ่ง คิดลูกคิดจะเก็บมะละกอลูกเก็บมะละกอ อ่ะชิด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 จะเก็บ เอาละโอเค เอา <laughs> อ่ะได้สองลูกก็พอแล้วอ่ะ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ อ่าพังพันารายแม่ไข่มุกด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าคลิปวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ วันหน้าก็ติดตามนะคะ ติดตามอ่าช่องพังพันารายอ่าด้วยนะคะ กราบขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า